そう、コスプレ。私ね、漫画とかアニメとかゲームのキャラと同じ格好がしたいの。それってもう究極の愛じゃん。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KIAnime โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมังงะและอนิเมะเรื่อง Sono Bisque Doll wa Koi wo Suru หรือในชื่อภาษาไทย หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ เรื่องราวของโกโจวากานะ ชายหนุ่มที่ตกหลุมรักตุ๊กตาฮินะ และพยายามจะฝึกตนเพื่อทำชุดของตุ๊กตาฮินะให้ออกมาสวยงามที่สุด แต่เมื่อวันหนึ่งนะครับจักรเย็บผ้าที่ร้านของเขาก็ได้พังทำให้เขาเนี่ยก็ได้ไปใช้จักรเย็บผ้าของห้องฆากรรม และได้บังเอิญพบกับคิตากาวะมาริน สาวแก้วสุดฮอตประจำห้อง และเมื่อเธอได้รู้ว่าโกโจนั้นเย็บผ้าเป็น เธอจึงขอให้โกโจ ช่วยเย็บชุดคอสเพลย์ของเธอให้หน่อย นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของหนุ่มเย็บผ้าสุดทื่อและสาวคอสเพลย์สุดเซ็กซี่ ที่จะมาทำให้การคอสของพวกเขานั้นเป็นการคอสเพลย์ที่สมบูรณ์แบบ แล้วพวกเขาทั้งสองจะทำชุดออกมาได้ยอดเยี่ยม และเข้าถึงตัวละครแค่ไหน ก็ไปติดตามได้ในเนื้อเรื่องเลยนะครับ โดยมังงะเรื่องนี้ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วทั้งหมด แปด เล่มด้วยกัน บอกเลยว่างานภาพข้างในเนี่ยหวานเจี๊ยบสุดๆ คือสวยงามมาก แล้วก็สื่อถึงตัวละครมารินได้ออกมาน่ารักมากๆเลยนะครับโดยอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ก็จะผลิตโดยสตูดิโอ Coverwork ซึ่งบอกเลยว่าใน พี วี ที่ปล่อยมาเนี่ย ภาพสวยสุดๆ แบบหวานเจี๊ยบเท่าๆกับมังงะเลยแหละครับ แต่ส่วนของงานแอนิเมชันเนี่ย ผมก็มองว่ามันยังกระตุกกระตุกน่วงๆอยู่นะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมรอดูแน่นอน เพราะว่าผมเนี่ยชอบเรื่องนี้ในเวอร์ชั่นมังงะมากๆ ซึ่งตอนนี้ทาง Official ก็ได้ปล่อยรายชื่อนักพากย์ออกมาแล้วซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นนักพากย์หน้าใหม่นะครับ เพราะว่าพากย์กันยังไม่ถึง ห้า ตัวละครเลยแต่ละคน เราเริ่มกันที่คุณซึกุตะฮินะนะครับ ที่จะมาพากย์เป็นตัวละครคิตากาวะมาริน นางเอกของเรื่องนะครับ สาวแก้วที่ชอบการคอสเป็นชีวิตจิตใจ แต่ว่าตัวเองเนี่ยทำชุดไม่ได้เรื่องเลยนะครับ และอีกคนนะครับนั่นก็คือคุณอิชิเกะโชยะ มาพากย์เป็นโกโจคุวานะนะครับ ซึ่งก็เป็นเด็กหนุ่มนะครับที่บ้านของเขาเนี่ยทำตุ๊กตาฮินะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่มีเพื่อนเลยเนื่องจากนิสัยที่ชอบตุ๊กตานั่นเองจนเขาได้มาเจอคุณคิตากาวะที่มีความชอบแบบสุดโต่ง แล้วก็ไม่สนใจใคร ทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะช่วยคุณคิตากาวะทำชุดนั่นเองครับ โดยเรื่องนี้นะครับก็จะฉายในช่วง winter ปี สองพันยี่สิบสอง อย่าลืมติดตามรับชมกันละ รับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย